ช่อนครับปลาช่อนครับอยู่ไกลๆครับสองตัวครับ โดดจวบหลุด ครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วยครับ มื้อนี้ก็มาหมายนี้แหละครับ ทางสวนพ่อใหญ่อากงนี่แหละครับ หมายที่ได้ปลาช่อนใหญ่ครับ เป็นครึ้มๆครับ มาบ่ายครับมื้อนี้ครับ โอเคครับ เราชมผลงานได้เลยครับผม โอ้ ปลาช่อนใหญ่ครับผมครับ กลางน้ำบุครับผม ดูครับ ช่อนใหญ่ครับ สองตัวครับ ดิโท หน้าไม้มันยังบ่เตรียมตัวอยู่ครับ <coughs> หน้าไม้หาเกาออกจากอันกระเป๋าครับ ช่อนครับ เดี๋ยวจะยิงลองดูครับ ไกลๆครับ โอ้ย โดนบ่น้อ ช่อนครับ เดี๋ยวจะยิงลองดูครับ ไกลๆครับ โอ้ย โดนบ่น้อ ไกล ลดใต้ท้องไปนิดนึงครับ ผมจะขยับไปมุมนั้นลองดูครับ ฝั่งนะครับ ปลานิลครับ ปลานิลเล็กครับ มีแต่ตัวเล็กๆเลยครับ ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ นี่แหละครับ ตัวเล็กปลานิล ตัวเล็กๆครับผม ตัวเล็กครับ เลือกเบิ่ง เลือกตัวไซส์สวยๆก่อนครับผม ไซส์ตัวเท่า 3 นิ้วครับ ปลานิล ตัวบ่ค่อยใหญ่ ตัวนี้ไข่แน่ก็หมู โอ้ หมอ ตัวนี้ไข่แน่ก็หมู โอ้ หมอ เอ้าโดนครับโอ้ โอ้โดนตัวครับ ยิงตั้งไก่ครับ เกือบ20 เมตรครับ <laughs> โดนตัวเสย โดนตัวอยู่ครับ ตัวใหญ่บ่ขึ้นบ่ค่อยลอยตัวครับ บ่ค่อยขึ้นตัวใหญ่มีแต่ตัวเล็ก ตัวเล็กก็เอาก้อนแล้วครับ เรียกว่าได้กินแห้วอยู่ ได้กินปลาเนี่ยเรียกว่าได้กินแห้วอยู่ได้เนาะ เอาติดซับ ถึงเลย ยิงปลาสั้นกับ2 ที่ 3 ที่บ่โดนครับ ปลานิลตัวเล็กๆไปยิงโดน จังได เข้าห่างครับ มาตัวปลาครับ สวยๆอยู่ครับ4 นิ้วพอดีครับ โดนบ่ โดนบ่ เอ้าน่าจะโดนครับ โดนตัวไปอีกแล้วครับผม ตัวเล็กก็เอาก้อนแล้วครับ 3 โมง 4 โมงละ โอ้ติดเนี่ยเนาะ ดึงเลยครับ ให้กำลังทอดนะครับรุ่นนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่ปลาก็ลอยอยู่ครับปลานิลน้อย ครับตัวปลาครับ โอเคครับ เอาโดนครับ ปลานิลครับ หมุนติ้วๆเลยครับ ตะกง โอ้ พ่อใหญ่เท่ามาหาพอดีลากเข้าป่าแล้วพุ่นมัน พุ่น
长长的啊。
เสียวเตอร์ นี่ปลานิลน้อยเมื่อทอดครับ
长长的很大的，我常常都起来呀，有啊，
อู้ติดหน่อย
不好拉，不好拉，这都不错啊。长长的啊，
นะครับ
长长的，
ใช้สวย ใช้พอดีทอดแล้วครับ นี่ตัวปลาครับ โอเคครับ ปลาในครับปลาในครับ ไกลครับ จวดลด ปลาในครับปลาในครับ ไกลครับ จวดลด โอ้โดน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 ครับ ไกลก็โดนครับปลาในครับ10 กว่าเมตรครับ โอ้ขับปืน ลากเข้าป่า ผมเขาดึงออกมาครับ โอ้ ผมเขาดึงออกครับ ลอยเข้าป่าครับเมื่อกี้นี่ โอ้ เข้าป่าแล้วโปะเอา ใครอยู่ มันลอยเข้ามาหานี่ ครับ ปลาในครับปลาในครับ โอ้ เกือบ20 เมตรหมดเด้อเมื่อกี้นี่ครับ ยิงไก่พอสมควรครับผม เสือกจนว่า2ล็อกครับ อยู่นี่ละ ลักทุเล <laughs> ก็จะได้แต่ปลานิลเมื่อทอดครับ สุดท้ายก็ได้ยิงปลาในครับ โอ้ ขาดแล้วครับหลุดขาดไปแล้ว น่าจะโดนมิ่นครับผม <laughs> หลุดขาดไปแล้วปลาในครับ ใช้ประมาณโลนี่แหละครับ น่าจะโดนมิ่น ปลานิล นิลครับ เอาโดนครับโดนครับ โดนตัวไปแล้วครับปลานิลครับโอ้เข้าป่าเข้ามุมปลาในครับเข้ามุมปลาในครับ เดี๋ยวไปลุดอยู่หันอีกเด้อ น่าจะเกาะอัน นั่นแต่แท้ เข้ามุมปลาในครับเข้ามุมปลาในโอ้เข้าไปลึกละ โอ้ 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 เข้ามุมปลาในละ หลุดแต่มุมนี่ ลกครับตรงนะตรงมุมนี่ ตัวนี้ ไซส์ใหญ่กว่าหมูอยู่ครับ ไซส์สวยอยู่ครับ โอ้ ครับผมขี้แตกแล้วครับตัวนี้ โอเคครับ4แต้มแล้วครับผม ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ปลาได้อยู่4แต้มครับปลานิลครับพอดีได้ทอดกินแรงครับผม ปลาในก็ลุดขาดไปตัวหนึ่งปลาช่อนก็ยิงบ่ถึก3ตัวครับ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับเด้อขอบคุณครับ หมายก็ประมาณนี้ครับ ผักตบหลายมันผลมากับผักตบไปหมดแล้วครับบัดนี้บืดที่ซุ้มยิงครับ มีเหลือแต่แค่นี้ครับ ผักตบเยอะครับ โอเคครับ ครับผลงานครับผม4แต้มครับผม โอเคครับ